ติดสวนโอลิมปิกปี 2567 แน่เพราะว่าเราติวข้อสอบจริงนี่คือข้อสอบจริง 2566 จริงกว่านี้ล่าสุดกว่านี้ไม่มีแล้วเพราะนี่คือของจริงส่วนเป็นศูนย์มันจะทำไมหาค่าไม่ได้ ต่อให้เขาสั่งปิดเราก็จะต้องเปิดโอ้โห ช็อตนี้นะ99%ไม่ดู แล้วก็ผิดแล้วก็ผิด ไม่เหลือแล้วก็จะไม่ติดค่ายนะเข้าใจเนาะระวังให้ดีนะเวลาสอบนี่อยู่คนเดียวครูไม่เข้าไปเตือนให้นี่ระวังนะ บวกลบบวกลบ ได้ไหม อ่ะ มากตอบช่วงบวกโอเคต้องเอาสองคนน่ะมารวมญาติ ก็ดูเลย0 1 -1 0 1โอเคแปลว่ามันก็วิ่งแค่-1 0 1นี่แหละบวกลบบวกไม่เอาละเวลารวมอ่ะครูจะค่อยๆไปนะ ครูไปที่สีเหลืองก่อนนะคือปิด0ไปตี้ ปิด0ไปตี้ลบแล้วก็ปิด1ปิด1ไป ตีบวก ต่อสิ อันนี้ปิด-1เปิด0อ่ะปิด-1เปิด0อันนี้ปิด1ตีบวก ทันไหม A sec B ระฆังคว่ำแปลว่าซ้ำตรงไหนซ้ำกันเอาตรงนั้นแหละ แค่นั้นความหมายเอา A sec B ฟึบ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 แปลว่าอะไร ปิดที่-1แล้วก็ เปิด0เพราะว่า B ไม่มี0ก็ เปิด0แล้วก็ยูเนียนกับปิด1แล้วก็ตีบวกแต่เขาบอกว่าปิด-1ไปตีลบแปลว่าข้อนี้ทำไม ผิดเป็นไปไม่ได้ ผิดอ่ะต่อ ขอย้อนนิดนึงนะขอย้อนนิดนึงเพื่อจะทำต่อโอเค ข้อนี้ผิดนะต่อ เขาบอกว่า B complement อ่ะ B complement แปลใครโดน complement แปลว่าไม่เอาตัวนั้น B คือสีน้ำเงินไอ้ตรงที่เปิดเราจะปิด ไอ้ตรงที่ปิดเราจะเปิดไอ้ตรงที่ปิดเราจะเปิดอะไรที่ไม่ใช่เขาเราเอาทั้งหมดน้องคนนี้เรียก B complement ทันเนาะโอเคเขาบอกว่า B complement เซกกับปิด0 B complement เซกปิด0ไปตีบวกเซกกันตรงไหน เซกกันตรงนี้ใช่ไหมเซกกันตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะ ปิด0แล้วก็ เปิด 1 ทันไหมปิด 0 เปิด 1 โอ้โห พอดีเลย เป๊ะ ข้อความใดถูกต้องก็ข้อความที่ 2 ทันเนาะทันเนาะระวังจุดที่ครูย้ำเสมอเวลาสอบครูรู้ว่าเราจะผิดตรงนี้แน่ๆ ใครอยากติวสอวนติดต่อมา contact ที่ขึ้นให้นี้ ใครอยากให้สอนอะไรปีไหนยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลย อย่าลืมแชร์กันไปเยอะๆนะ เพราะว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์มากๆไม่